โคนดูรากของต้นไม้นะครับ เอาดินคุมดินโปะ รากไว้ อันนี้เดี๋ยวจะลอง สวัสดีครับ พบกับ chamnan channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตต้นนี้นะครับ ต้นตาลที่ผมปลูกไว้นะครับ อายุตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก3 ปีได้แล้วนะครับ ก็มาอัปเดตเป็นแนวทางนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนจะทดลองปลูกบ้าง จะได้รู้ว่า ต้นประมาณ3 ปีโตได้ขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นต้นประมาณ3 ปีนะครับ ขนาดใบก็ ใหญ่พอสมควรนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือ นิดหน่อยนะครับ ไม่ใหญ่มาก ความเป็นต้นตาลก็จะมี เริ่มมีหนามแล้วนะครับ เริ่มมีหนาม ส่วนลำต้นก็เดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวจะแกะดูกันว่าลำต้นเป็นยังไงรากเป็นยังไงนะครับ จากการที่เราไม่ได้ดูแลมันก็จะ มีเพี้ยแป้งนะครับ เนี่ยเพี้ยแป้ง ก็มากับไอตัวพวกมดพวกอะไรเนี่ยครับ มดก็จะ พา เพี้ยแป้งมาปล่อย แล้วก็มดก็จะมากิน น้ำตาลจากเพี้ยแป้งอีกทีนะครับ เราก็ต้องคอยดูมันบ่อยๆ ถ้ามีเยอะมันก็จะดูด น้ำดูดอาหารจากต้นไม้เราเหี่ยวเฉาได้นะครับ ก็ต่อจากนี้ไปก็เดี๋ยวจัดการเพี้ยแป้งแล้วก็ จัดการทรงต้นไม้ให้ดูดีขึ้นหน่อยนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูโคนกันก่อนนะครับ ดูโคนดูรากของต้นไม้นะครับ เอาดินคุมดินโปะ รากไว้ อันนี้เดี๋ยวจะลองรื้อสักนิดหนึ่งเพื่อจะดูว่ารากเป็นยังไงนะครับ จะตักดินออกก่อนนะครับ เดี๋ยวตักดินออกเราก็จะเห็นรากนะครับ ใส่รากให้เห็นดูว่าเป็นยังไง ก็เห็นเนี่ยครับราก เห็นแล้วรากใหญ่ รากใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ ปล่อยไว้ในกระถางนี้ก่อน จะดูว่าถ้ามันโตมากกว่านี้ก็อาจจะย้ายกระถางใหญ่ขึ้น แต่ตอนนี้ยังได้อยู่นะครับ ยังอยู่กระถางเล็กได้อยู่ ก็มีรากฝอยออกมา เดี๋ยวผมเอาน้ำมาฉีดโชว์รากมันหน่อยนะครับ ครับรากก็ มีโดยรอบนะครับรากใหญ่แล้วก็สวยใช้ได้เลยนะครับ ก็แต่งโคนแต่งสะโพกให้ตาลของเรานะครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับก็จะแต่งก้านแล้วก็ดู ตัว เพี้ยเอาเพี้ยออกนะครับ วิธีการกำจัดเพี้ยแป้งก็คือกำจัดมดให้ได้นะครับถ้ากำจัดมดไม่ได้เพี้ยแป้งก็ยังจะอยู่ตลอดไปนะครับ ใช้ยาฆ่ามดหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วเราก็เขี่ยเพี้ยแป้งออก นี่ครับเพี้ยแป้ง นี้ก็จะเป็นการนวดก้านใบนะครับให้อ่อนให้เข้ารูปเข้าทรงนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 1 2 3 4 5 ใบที่ 6 กำลัง จะแตก ถ้าเราไม่นวดใบไม่กรีดใบ ต้นก็จะสูงก้านก็จะสูงยาวไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไม่เป็นบอนไซนะครับ ทีหนึ่งก็ต้องกรีด ให้เขา แตกยอดมาโดยเร็วนะครับให้เร็วที่สุด พอเขาแตกยอดออกมามันก็จะ ก็เป็นอันว่า เสร็จครับ การดูแลต้นตาล ต้นนี้สำหรับครั้งนี้ก็ถือว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับคนไหนที่อยากจะปลูกต้นตาลจะลองเลี้ยงต้นตาลดูก็ไลค์กดติดตามได้เลยนะครับตอนนี้ผมก็มีต้นตาลต้นเล็กๆปลูกไว้ที่หลังบ้านอีกเป็นร้อยๆต้น ก็คิดว่าจะปลูกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็จากไปกันตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ